สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาพบกับน้องสุกัสแสนซนรักได้อย่างเดียวเคี้ยวไม่ได้นะคะ สุภาพเรียบร้อยพูดน้อยไม่เคยวีนกับใครเหมือนเดิมเลยค่ะ กับรายการรู้ทันป้องกันโรค รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นสุขภาพดี พร้อมกับความสวยสดใสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้น้องสุกัสเหมือนเดิมไม่ได้มาคนเดียวเพราะไม่มีใครเชื่อใช่ไหมคะ ยังมีสาวสวยอีกหนึ่งคนเป็นพี่สาวของสุกัสเองค่ะ พี่ยุ้ยปัทมวันข้าวมูลคดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเหมือนเดิมเจ้าเดิมเจอกันอีกแล้วนะ
เจอกันอีกแล้ว
วันนี้พี่ยุ้ยแอบบอกว่าวันนี้ป่วยนิดนึงเสียง
<laughs> นิดนึง
อาจจะบอกว่า
เสียงบีบีติดลูกมา
ตึกตึกนิดนึง อ๋อติดลูกมาอุ๊บมีลูกแล้วเหรอคะโอ้ย
ใช่ค่ะโอ้ย
<laughs> นะเอาเป็นว่าคือพี่ยุ้ยเนี่ยหลังจากที่เราได้ on air ไปเนี่ย
ค่ะ
มีคุณผู้ชมทางบ้าน เชื่อไหมว่าโทรมาจากทาง call center นะ บอกคือทานแล้วไม่น่าเชื่อว่าคือลงได้บอกเอ้ยอะไรทำไมถึงไม่เชื่อว่าลง อันนี้ call center เล่าให้ฟังนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเซลลูไลท์
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือบอกว่ามีปัญหาว่าเซลลูไลท์เนี่ยมันเยอะมากๆ
อืม
คือเคยบอกว่าไปเข้าคอร์สสถาบันนั่นนู่นนี่เยอะแยะมากมาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดเองอาจจะไม่เชื่อ เจ้าตัวมาค่ะ
มาเลยเหรอคะวันนี้อุ้ยดีจัง
มาเลยนะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญพบกับคุณหยาดรุ้งสิครีฤทธากุลค่ะ หรือว่าคุณไนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
โอ้
ตายละ
ะ
โห
อุ้ยดูอย่างนี้ก็ดูเหมือนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยนะ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าปัญหาเยอะมากแล้วก็เครียดมากเพราะว่าอย่างเราเป็นวัยทำงานใช่ไหมคะก็
ค่ะ
ค่ะ
เวลาออกกำลังกายก็จะน้อย ฉะนั้นเวลากินปุ๊บก็จะไปนั่งทำงาน เซลล์อะไรก็จะลงที่ขา
ค่ะ อ๋อ
ลงที่แขน ซึ่งถ้าเป็นสุภาพสตรีอย่างเราเนี่ยเครียดแน่นอนใส่ชุดไหนก็ไม่สวย
ใช่
ใช่
ใช่ เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างแบบสาวออฟฟิศนะ หรือว่าคุณแม่บ้านก็ได้อะคุณแม่บ้านถ้าเกิดว่ามีแบบ
ค่ะ
พอทานปุ๊บนั่ง บางคนนั่งในคอมพิวเตอร์ มันลงขานะพี่ยุ้ย
ใช่
ลง
ใช่
ใช่
สะโพกนะ
ค่ะ
เออ บางคนบอกว่าไอ้ตรงสะโพกตรงเนี้ยอุ้ยถ้าเปิดได้เปิดให้ดูเลยนะ เพราะตรงเนี้ยเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวเลยอะ
เป็นเหมือนกันคือเราก็มีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ว่าแบบตอนนี้ไม่มีแหละ
ค่ะ อ๋อ
เออตอนนี้ไม่มีแล้ว
แหม อ่ะเดี๋ยวถามคุณไนท์หน่อยว่า คือก่อนหน้านี้เคยจัดการกับไอ้เรื่องเซลลูไลท์ยังไงคะ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีพวกสถาบันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาไปเดินห้างอะไรอย่างงี้ก็จะแจกโบรชัวร์มาแล้วก็อุ๊ยน่าสนใจนะเรื่องความสวยความงามผู้หญิงเราก็อันนะเป็นความสนใจอย่างแรกอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
แล้วก็เข้าไปปรึกษาโอ้โหค่าใช้จ่ายสูงมาก
ใช่ เพราะ
แน่นอนม
แพง
บางที่เป็นแสนนะ
าก
ใช่ค่ะ
เป็นแสนตลอด
เป็นแสนโอ้ใช่
ใช่ ค่ะ กันนี้กระเป๋าแฟบแน่นอน <laughs> ก็เลยหาเรื่องหาทางอื่นนะคะเรียกว่าดูรายการนี้เพื่อนก็แนะนำด้วยตอนแรกก็กินจากเพื่อนนี่แหละนะกินมา2
เนาะ ค่ะ อืม
อาทิตย์
2 อาทิตย์
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่น่าเชื่อ2 อาทิตย์ว่าตอบน้ำหนักมันลงด้วยแล้วก็เพื่อนคือตัวเองอาจจะไม่ค่อยสังเกตตัวเองค่ะเพื่อนทักเฮ้ยพี่ทำอะไรมาทำไมแขนเล็กลงเอ้ย
ค่ะ เฮ้ย จริงเหรอคือก่อนหน้านี้แสดงว่าคุณไนท์เนี่ยมีปัญหาเรื่องของความอ้วนมารวมด้วยแสดงว่ามีทั้งความอ้วนมีทั้งเซลลูไลท์
ใช่ค่ะ ใช
ใช่แต่ว่า
โอ่้
ค่ะ
ขอแทรกนิดนึงได้ไหมคะก่อนที่จะถึง2
ค่ะ
อาทิตย์อะตั้งแต่วันแรกที่กินไปอะ
ค่ะ
รู้สึกเลยไหมว่าแบบเรากินอะไรไม่ค่อยได้แบบคือแบบวันนั้นทั้งวันเราไม่ค่อยหิวอะไรอย่างเงี้ย
มันอิ่ม
ใช
ใช่ใช่ป่กติก็จะบอกว่าก็จะเป็นคนที่ทานเก่งด้วยนะ
ใช่
อ่า
คือยุ้ยเนี่ยแบบโอ้โหอยู่ได้ทั้งวันโดยที่บอกว่า
ไม่ต้องทานอะไรจริงเหรอ
แทบจะไม่ใช่คือกินได้แบบแค่พออิ่มอะไรอย่างเงี้ย
แต่แนะนำว่าควรทานนะต้องมีการทานใช่
ใช่คือเราต้องทานแต่ว่าคือกินได้แค่พออิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่คุณผู้ชมต้องทานข้าวนะคะเดี๋ยวตายนะคะ
ใช่ต้องทานค่ะแต่
เดี๋ยวตายนะคะ
เวลาแบบว่าเห็นใครถือแบบขนมเค้กถือไอศครีมถืออะไรมาไม่มีความรู้สึกอยาก
เออ ใช่ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อน
ถูกต้องเมื่อก่อนนี้ทุกอย่างเลยสวาปามเดี๋ยวนี้แบบ
เออ ทุกอย่าง
เอามาเลย
เออ
ไม่กิน
ฉันไม่แคร์เออ่
ใช เป็นใช่ไหมเป็นเหมือนกันใช่
นะอะไรอย่าง
เป็นเหมือนกัน
ไหมเออ
เป็นนะอะแล้วพอคุณไนท์เนี่ยพอทานมาได้สองสัปดาห์คืออย่างที่บอกว่าแรกๆเนี่ยคือรู้สึกไม่หิว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแบบเรื่องระบบขับถ่ายเป็นไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างจะดีนะแต่ปกติเป็นคนที่ขับถ่ายดีอยู่แล้วแต่ว่าเซลลูไลท์มันจะไม่ออกมาด้วยคือเหมือนกับว่าแบบอ่ะขับถ่ายดีแต่ไม่ช่วยเรื่องของเซลลูไลท์
อืม อ๋อ ค่ะ
แต่อันนี้คือขับถ่ายก็ดีปกติแต่ว่าเซลลูไลท์ลดไปด้วย
เฮ้ยมันลดได้ยังไงอ่ะพี่ยุ้ย
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวขอบอกนิดนึง ตัวนี้พอกินเข้าไปเนี่ยวันแรกจะรู้สึกว่า โอ้โหมันออกไปหมดไส้หมดพุงคือมันเหมือนดีท็อกซ์เราด้วยอ่ะล้างลำไส้ด้วยอ่ะคือแบบอะไรที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเป็นเมือกเป็นของเสียเนี่ยมันออกมาหมดเลยอ่ะแต่ว่าอย่าก้มไปดูแล้วก็อย่า ต้องอุดจมูกนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
เพราะบอกว่าเหม็นมา
ใช่อะค่ะแต่ว่ามันคือแบบ
ก
สิ่งนั้นแหละมันทำให้เราแบบสุขภาพดีแล้วก็แบ่บลดเซลลูไลท์ได้
ใช ใช่ง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่คุณทานอาหารไปแน่นอนว่าจะต้องมีเนื้อสัตว์นะเนื้อสัตว์มีเนื้ออุ้ยเยอะแยะมากมายในกระเพาะของเราเนี่ยก็เหมือนป่าช้า
ใช่ค่ะ ใช
เวลาอ่อกมาก็เหม็นนิดนึงถามก่อนเดี๋ยวมาแบบรายการเดียวกันนี่คือที่พูดเนี่ยอันเดียวกันหรือเปล่าคะใช้ Sileeny หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวบอกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่หรือเปล่า
ซิลินนี่ซิลินนี่
ใช่เลยสอง
เซลินนี่นี่
ค่ะ by yui มีซิ
ค่ะ
นี่
ลินนี่เอสกับซิลินนี่เฉยๆค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะก็บอกว่าคือมีคุณผู้ชมเนี่ยโทรมาถาม call center บ่อยมาก
ค่ะ
ซื้อกล่องเดียวไม่ได้หรอหมายถึงแบบซื้อแบบ S อย่างเดียวไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
เพราะว่ามันจะมีตัวก่อนอาหารกับหลังอาหารซิลิน่นี่เอส
ใช
by yui เนี่ยคือก่อนอาหารแล้วก็ Sileeny by yui คือหลังอาหาร
ก่อนอาหาร ใช
ซึ่งทำงานต่างกันนะ
่ ใช่ถูกต้องค่ะ
ซิลินนี่เอสเนี่ยคือก่อนอาหารจะทำหน้าที่ในเรื่องของแบบว่า สั่งแบบสั่งให้สมองเราเนี่ย อิ่มเร็วขึ้น
อิ่มอิ่มเร็วนะ
ใช่ค่ะคือไม่อยากทานอะไรเหมือนที่พี่บอกอ่ะแล้วก็จะช่วยแบบเผาผลาญเร่งการเผาผลาญภายในอันเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าเราเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ยธาตุไฟเราจะหย่อน
ค่ะ จริงจริง
ธาตุไฟหย่อนปุ๊บเนี่ยระบบการเผาผลาญมันแย่ลงตัวนี้เนี่ยจะช่วยบำรุงธาตุด้วยทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้นอันนี้คือก่อนอาหารทานก่อนประมาณ10-15
ใช่ ค่ะ โอ้
นาที
แล้วค่อยทานอาหาร
ใช่ค่ะแล้วก็หลังอาหารเนี่ยทานข้าวเสร็จก็ทานได้เลยตัวนี้จะเป็นตัวช่วยแบบเหมือนดีท็อกซ์ช่วยระบายข้องเสียออกมา
ทานได้เลย โอ โอ้ขับของเสียของเก่าเนี่ยออกมาทำให้แบบว่ากระเพาะลำไส้หรือว่าผนังลำไส้เนี่ยสะอาดแล้วก็ไม่ตกค้าง
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็บอกได้เลยว่าวันสองวันคุณก็รู้สึกได้แล้วอะถึงความเปลี่ยนแปลงใช่รู้สึกได้แน่นอนแต่อย่างน้องไนท์ใช่ไหมคะ
ตัวเบา
ค่ะ
2 อาทิตย์เนี่ย เพื่อนทักนี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากอะ
แสดงว่าคือคนที่ต้องบอกว่าคนที่ลดแบบลดช้าเนี่ยแสดงว่าเป็นคนเนื้อแน่นนะ เออเป็นคนเนื้อแน่นขออนุญาตจับหน่อยได้ไหมคะ โอ้เขาก็แบบว่านะ
ไม่หรอกยูว่าน้องเขารู้สึกตั้งแต่แบบ2 วันแรกแล้วแหละแต่ว่าแบบคือพอออกไปไหนแล้วเพื่อนทักปุ๊บเนี่ย มันถือว่าแบบชัดเจนไง
ชัดเจนใช่
มันถือว่าชัดเจน
ใช่ใช่ค่ะ
แต่สุกัสคิดว่าเรื่องของเซลลูไลท์นะพี่ยุ้ยคือเป็นเรื่องที่แบบลดยากมากๆมันลดยากมากต่อให้คุณวิ่งนะมันก็แบบลงยากอ่ะ
มากค่ะ มันยากเพราะว่าเราทำเขามานานสะสมเขามานานแล้วว่าอยู่จะให้เขาออกไปแป๊บเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่าแบบ
ใช่
มันก็มีทางทำให้มันเป็นได้
ใช่อะอย่างคุณไนท์เนี่ยค่ะบอกว่าพอตอนที่ลดเนี่ยคือต้นแขนลงก่อน แล้วต้นขาลงมะ
ใช่ค่ะ ต้นขาลงตามมาเพราะว่าปกติเนี่ยคือจะเป็นคนที่ใส่เป็นเดรสไงคะก็คราวนี้เพื่อนก็จะไม่ค่อยสังเกตคือส่วนใหญ่ก็จะไปใส่ในส่วนของแขนกุดแบบนี้ไงกันจะเพื่อนจะสังเกตเป็นอันดับแรกแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราอยู่กับเราทุกวันเราก็จะ
ลงตาม ค่ะ โอ้ โอ้
ค่ะ
ไม่ค่อยสังเกตเนาะนะแล้วก็เราพอเริ่มใส่กางเกงขาสั้นปุ๊บเพื่อนก็อุ้ยขาก็ลดด้วย
ค่ะ
ใช
อ่ะ
เออ่ขาก็ลดผอมลงแต่ว่าคือหลายๆคนอาจจะบอกเอ้ยถ้าเกิดว่าผอมลงเนี่ยมันเล็กอยู่แล้วหรือเปล่ามันทำให้แบบว่าเออขาแขนเล็กอยู่แล้วหรือเปล่าอันนั้นก็แบบเป็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเรื่องเซลลูไลท์เนี่ยพิสูจน์ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นชัดเลยเพราะปกติพี่ยุ้ยแบบหนูเนี่ยนะเอาจริงๆเมื่อก่อนไม่กล้าใส่กางเกงขาสั้นอะเพราะว่าใส่ออกมานี่มันแบบยิ่งกว่าบอกว่าหมูสามชั้นอะเออแล้วมันตะปุ่มตะป่ำน่าเกลียดเดี๋ยวนี้กล้าใส่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ดูสิคะ
อันนี้ใส่มา
อัน
เออ
เลยอ่
แน
วันนี้ใส่มาเดี๋ยวช่วยยืนนิ
า
่
ดนึงช่วยยืนนิดนึงให้ดูนี่
อย่าได้แคร์เลย
ขาเล็กใช่ขาเล็กอะดูข้างๆดูข้างๆ
มองมุมไหนก็แบบว่าไม่
โอ้
ดูข้างๆ
ต้องแบบ
โห
เออเห็นไหมเนี่ยขาเล็กจริงๆนะเอาง่ายๆนะ
กลัว ไม่มีเซลลูไลท์ด้วย
ไม่มีเซลลูไลท์เลยดูแบบว่าเนียนมากๆจริงๆดูเนียนมากๆจริงๆคุณไนท์โอ้โห
สุดยอดมากเลย
ขาเนียนมาก ใช่และเห็นบอกว่าช่วยเรื่องผิวด้วยนี่คะใช่ไหม
ใช่ค่ะทำให้รู้สึกแบบผิวเนียนขึ้นด้วยอ่ะมันดูแบบกระจ่างแบบดู
โอ้
bright ไปด้วยอะค่ะพอเรียน
โอ้มัน
เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อแบบร่างกายเราสะอาดไงลำไส้
ลง
ค่ะ
เราสะอาดอะไรเงี้ยตัวเนี้ยสำคัญมากมันก็ทำให้แบบส่งออกมาภายนอกไงคะคือถ้าแบบเรามีของเสียอยู่ในร่างกายเยอะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ มันก็ดูดซึมแต่สิ่งสกปรกอะเนาะอ๋อ
มันก็ดูหมองอ่ะคือมันดูหมองจริง
นี่คุณผู้ชม บอกเลยนะว่าตัวนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านเหมือนกับยาแก้ปวดหัวต้องมีติดบ้าน
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เราขึ้นทะเบียนอย.เป็นยาสามัญประจำบ้านอย่างตัวหลังอาหารเนี่ยเราสามารถใช้เป็นยาระบายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่แล้ว
ถูกต้องรับรองปลอดภัยแน่นอน
ใช่เดี๋ยวบอกว่าคุณไนท์ถามหน่อยว่าแล้วตอนนี้เนี่ยยังทานอยู่ไหมคะ
ยังทานอยู่ค่ะ สั่งเพิ่มอีกหนึ่งชุดแล้ว
ว้าว
ขอบคุณมากค่ะคุณน้องเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนเราเนี่ยหลายๆคนถามว่าอะไรถ้าลดลงถ้าน้ำหนักโอเคแล้วเราหยุดได้ไหมหยุดได้ค่ะขึ้นอยู่กับความพอใจแต่ว่าถ้าเราอยากจะบอกว่าทำให้รูปร่างเราคงที่อยู่อย่างนั้นเนี่ยเราก็เมนเทนต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าอย่างน้องเนี่ยถ้ามันโอเคแล้วเราก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ หยุดวันเว้นวัน 2 วันทานทีอ๋อ
อาจจะ ถูกต้องอะไรอย่างนี้คือเมนเทนไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ควรจะดูแลตัวเองเพราะว่าคนเราเนี่ยเมื่อหยุดทุกอย่างปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่ปากเรานะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้องไม่ว่าคุณจะไปเข้าคอร์สแพงๆจะไปโอ้โหทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณกลับมากินเหมือนเดิมเนี่ย
ก็มันก็เหมือนเดิม
มันก็อ้วนอีกเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องดูแลตัวเองไปด้วย
ใช่ ใช่ค่ะนะคะคุณไนท์เดี๋ยวยังไงเนี่ยช่วยบอกว่าฝากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเห็น
ค่ะ
แบบว่าเอ้ย Sileeny คือคนทานเยอะมากนะพี่ยุ้ยคือเอาง่ายๆคือแบบว่าคือเมื่อวานเนี้ยสุกัสบอกว่าไปทำงานเฮ้ยแกกิน
ค่ะ
Sileeny ได้เหรอบอกอะไรแกเชยจริงๆเรารู้อยู่แล้วไงเราต้องการ
ของหมดเร็วมากค่ะคุณผู้ชมคะของหมดเร็วมากคืออยากจะบอกว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์จะกินยังไม่มีเลยยังไม่มีเลย
feedback ไม่มีพี่ยุ้ยต้องมาช่วยแพ็คของนะคะ
ถูกต้องอันนี้คือเรื่องจริงนะไม่มีจะกินนะ
ใช่ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้บอกว่าคุณไนท์ฝากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะเกี่ยวกับ Sileeny
ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยวันนี้ไนท์มาพูดเองเนี่ย คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อ เพราะว่าอย่าให้ท้าพิสูจน์ด้วยตัวเอง เพราะว่าต้องบอกเลยว่าของเขาดีจริงๆนะคะ
ต้อง
อย่าให้พิสูจน์ด้วยตัวเองว่าเซลลูไลท์ที่สะสมมานานที่บอกว่ากำจัดออกไปที่เราเรียกว่ารักเรามากนะอยู่กับเราติดนานเหลือเกินนะกำจัดได้แบบไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะนะคะท้าให้พิสูจน์ให้สาวๆพิสูจน์กันนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
โอเคค่ะนะคะขอบคุณคุณไนท์มาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะนะคะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณไนท์ก็เป็นสาวนะคะอีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นสาวออฟฟิศค่ะนะก็บอกว่าคืออันนี้โทรมาเองไม่ได้มีค่าจ้างนะคะบอกก่อนไม่ได้มีค่าจ้างเลยค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าอยากจะหุ่นดีสุขภาพดีรวมถึงนะคะปลอดภัยค่ะเราเนี่ยมีอะไรมาบอกคุณแน่นอนแต่ว่าห้ามพลาดช่วงหน้านะจ๊ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาพบกับวิจัยสกัดแสนสนรักได้อย่างเดียวเคียวไม่ได้สุภาพเรียบร้อยพูดน้อยไม่เคยวีนค่ะวันนี้นำเคล็ดลับดีๆมาบอกคุณแม่บ้านคะคุณพ่อบ้านคะอุ๊ยทำไมอ้วนจังเลยคะแหมถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเหล่านี้เนี่ยตั้งใจฟังให้ดีเลยล่ะค่ะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องของความอ้วนระบบขับถ่ายระบบเผาผลาญรวมถึงนะคะผิวพรรณในเหี่ยวอุ๊ยไม่สุภาพเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาพวกนี้เราสามารถจัดการได้ในหนึ่งเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะใครที่ต้องการทำให้ร่างกายนั้นเผาผลาญแล้วก็ตัวนั้นนะคะเบาเลยค่ะด้วยการขับถ่ายเนี่ยขอบอกเลยนะคะ Sileeny รสมากๆอยากเห็นไหมล่ะนี่เลยค่ะ Sileeny ที่ทำให้น้องสุกัสแล้วก็ครอบครัวนะคะมีสุขภาพที่ดีหุ่นดีแบบนี้ทุกวันเลยล่ะค่ะ
ปัญหาเรื่องความอ้วนเนี่ยนะคะ เป็นปัญหาที่กวนใจเรามาก คือแบบนิดนึงเพิ่มขึ้นมานิดนึงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าหงุดหงิดใจแล้ว เราก็พยายามสรรหาวิธีต่างๆ นานามาเพื่อทำให้รูปร่างเราเนี่ยกลับมาสู่สภาพเดิมหรือว่าผอมลงนั่นเองนะคะ แต่ว่าวิธีไหนล่ะที่มันจะแบบโดนแล้วก็จบเลยนะคะ วันนี้เนี่ย Sileeny by yui ช่วยคุณได้แน่นอน ใครที่ไปเคยเจอปัญหาหรือว่าเจออะไรที่ไม่ได้ผลมาเนี่ยยุ้ยอยากให้มาตรงนี้เพราะว่ามี2สูตรที่ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนแล้วก็จบตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผาผลาญหรือเรื่องปรับสมดุลระบบขับถ่ายนะคะ ยังไงเนี่ยสนใจยังไงนะคะ ลองติดตามได้นะคะว่า Sileeny by yui ดียังไง และติดต่อยังไงนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยค่ะ
Sileeny by yui ผลิตภัณฑ์สมุนไพรลดน้ำหนักสกัดจากธรรมชาติ จะช่วยให้ร่างกายเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดความหิวทำให้อิ่มเร็ว ปรับสมดุลในร่างกาย ไม่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย โดยทั้งหมดนี้มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ Sileeny by yui สมุนไพรลดน้ำหนัก ตอบโจทย์หุ่นสวยเพรียวกระชับได้ทุกสัดส่วน สามารถโทรมาปรึกษาได้ที่เบอร์
กลับมาแล้ว พี่ยุ้ยเมื่อกี้เนี่ยเชื่อไหมว่าคือระหว่างก่อนหน้านี้คุณผู้ชมอ่ะคือโทรไปที่
ค่ะ
call center โทรไปขอสั่งแต่ว่า <laughs> เขามาต่อว่าบอกว่า อะไรไม่ลดหรอ จะมาขายบอกว่าราคา 2,100 ได้ยังไง call center โดนเลยอ่ะ
ไม่ได้สิ เพราะว่าเรามาทุกทีจะต้องมีโปรโมชั่นนะ
โอ้ก็บอกว่าต้องมีโปรโมชั่นแต่ว่าเฉพาะที่บอกว่าเรา
คือ
on air นะ
คือเห็นหน้าเราเนี่ย เห็นหน้ายุ้ยเห็นหน้าสุกาเนี่ย ยกหูได้เลย เพราะว่ามีโปรโมชั่นดีๆ
เตรียม
แน่นอนนะคะ
ใช่ใช่นะคะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวบอกว่ามาตอบคำถามก่อนละกัน เพราะว่าคือมีคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยทานผิดพี่ยุ้ยอย่างที่บอกว่ากล่อง
ค่ะ
S ตัวนี้
กล่องมันเหมือนกัน
ใช่สังเกตยังไงสังเกตยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว Sileeny เอส เนี่ยนะคะ คือตัวก่อนอาหาร คือชื่อมันก็จะต่างกันนิดนึง
นะ
คืออันนี้เป็น Sileeny เอส by yui
อ่าฮะ
หลังอาหารก็จะเป็น Sileeny by yui เฉยๆ แต่ว่าง่ายๆที่สุดเลยคุณผู้ชมดูหลังกล่องเลยค่ะ เพราะหลังกล่องเขาจะบอกหมดเลยค่ะว่าให้ทานก่อนอาหารหรือหลังอาหารเนี่ย อย่าง Sileeny เอส เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าก่อนอาหาร
โอ้นะแล้วก็สังเกตว่าแผงของ
นี่
Sileeny เอส เนี่ยหรือว่าก่อนอาหารเนี่ยจะเป็นเม็ดสีขาว
ค่ะ
นะทาน2เม็ด
ค่ะ
ก่อนอาหารนะคะก็ทานตอนไหนดีพี่ยุ้ยเห็นผลชัด
ก่อนอาหารกลางวันกับก่อนอาหารเย็น
กับเย็น เนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนเช้าทานไปก่อนค่ะนะก็บอกว่าทาน2เม็ดก่อนอาหารกลางวันและก่อนอาหารเย็น
ค่ะก่อนสักประมาณ 15 นาที
15นาที
แล้วก็หลังอาหารเนี่ย อันนี้จะเป็นเม็ดออกสีแบบเหลืองๆนิดนึงนะคะ
เหลืองๆ
แต่ว่าเพื่อให้ชัวร์ก็ดูหลังกล่องเลย นี่เขาก็จะเขียนเลยว่าหลังอาหารกลางวันและเย็น หลังอาหารนี่คุณผู้ชมก็ทานได้ทันทีเลย
ใช่ ใช่
ค่ะ
นะ และตัวนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถทานได้เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นยาสามัญประจำบ้านคุณสามารถทานได้ไม่ต้องกลัว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะเรามีอย.ถูกต้องเรียบร้อยขึ้นทะเบียนอย.เป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะแล้วก็จริงๆอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าคือหลายท่านที่โทรมาเรื่องสับสนเรื่องการ
ใช่ รับประทานใช่
กินก่อนอาหารหลังอาหารเนี่ยนะคะง่ายที่สุดคือดูหลังกล่องอันนี้คือง่ายที่สุดแล้วนะคะคือ
ง่ายที่สุดเลย
ถ้าไปจำสีเนี่ยบางทีอาจจะแบบสับสนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูหลังกล่องไว้
ใช่ใช่นะแล้ว เวลาทานเนี่ยขอให้ทานแบบว่าอย่างต่อเนื่องเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยทานปุ๊บทานแล้วหยุดทานแล้วหยุดทานแล้วหยุด
ไม่ค่ะยุ้ยเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมได้เริ่มทานแล้วเนี่ยไม่มีใครอยากหยุด
เพราะว่า
จริงๆนะเพราะว่ายุ้ยกินปุ๊บเนี่ย ไม่มีวันไหนที่อยากจะหยุดเลยเพราะว่าวันนั้นที่กินนะทุกวันที่กินยุ้ยจะรู้สึกว่าเหมือนที่บอกยุ้ยไม่ค่อยอยากกินอะไรเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้เราก็อยากได้
เออ
feel นั้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
จริงๆคือแบบคือจะกินได้แค่พออิ่มจริงๆอ่ะเราจะไม่รู้สึกว่าตะกะหรือว่าอยากจะกินอะไรที่แบบเยอะแยะมากมาย
พี่ยุ้ยทานแล้วมันขมปากป่ะ
มันก็จะมีรสของสมุนไพรกลิ่นสมุนไพรออกมานิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้อย่างนั้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมมีคนส่งข้อความมาอีกแล้วนะบอกว่าเมื่อไหร่จะลดราคาสักที
ค่ะ อ่ะ พูดกันเกริ่นมานานมากแล้วอ่ะ
บอกว่า เกิดมานานแล้วนะปกตินะคะกล่องหนึ่งเนี่ยก็มี20แคปซูลนะคะก็ราคา350บาท
ค่ะ
นะก็คือก่อนอาหาร
ค่ะ
นะแล้วก็หลังอาหารเนี่ยคุณควรจะบอกว่าทานแบบควบคู่กัน
ทานคู่กันนะคะปกติคือกล่องละ350
ใช่ กล่องละ350บาทนะถ้าเกิดว่าซื้อปกติเนี่ยคือแบบว่า6กล่องราคา 2,100 บาทใครที่อยากจะได้ราคาพิเศษจับโทรศัพท์ไว้ก่อนอย่าเพิ่งโทรนะอย่าเพิ่งโทรจับไว้ก่อนนะเดี๋ยวพอบอกปุ๊บโทรเลยนะโอเคพี่ยุ้ยคะให้เท่าไหร่คะจาก
จับไว้
2,100
วันนี้นะคะพิเศษจริงๆสำหรับแฟนๆรายการแล้วก็คนที่เห็นหน้าเราตอนนี้นะคะวันนี้พิเศษมากๆนะคะสำหรับ20สายแรกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
6กล่องนะปกติอยู่ที่ 2,100 แต่วันนี้ให้แค่20สายเหลือ 1,750 บาทค่ะ
เอาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะขอจับเวลาเลยนะตอนนี้20สายดูซิคุณผู้ชมทางบ้านใครอยากจะผอมนะตัวนี้บอกว่าไม่อันตราย
ค่ะ
ตัวนี้ไม่อันตรายค่ะแล้วก็คือของเราเนี่ยปลอดภัยแน่ๆเลิกทานแล้วก็ไม่โยโย่อย่างที่บอกนะคะเพราะว่ามีหลายๆท่านพี่ยุ้ยโทรเข้ามาบอกเอ้ยเนี่ยอยากจะทานมากเลยคือสั่งมันหมดแล้วอะของหมด
ใช่ค่ะ หมดเร็วมากนะคุณผู้ชมหมดจริงๆค่ะ
จริงๆใช่นะคะเพราะว่าตอนนี้แบบว่าคือแบบว่าพอถ่ายเสร็จอัดรายการเสร็จตากล้องต้องมาช่วยแพ็คนะ
อ่ะ
<laughs> ไม่ได้เลยจริงๆ
สุกาช่วยแพ็คด้วยไหม
ได้ค่ะ <laughs> ได้เลยนะคุณผู้ชมรีบโทรมาเลยค่ะนะคะเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้รีบโทรมาเลยค่ะเพราะถ้าเกิดว่าหลังจาก20สายพี่ยุ้ยต่อให้อีกได้ป่ะถ้าเกิดว่าหมดแล้วถ้าหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ต้องดูก่อนว่าของเหลือแค่ไหนเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราใจดีมากเลยอ่ะคือมันหมดเร็วมากคือโทรศัพท์เนี่ย20สายหมดเร็วมากก็เลยแบบต่อให้เรื่อยๆแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องดูความตั้งใจ
พอหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ ความตั้งใจพี่ยุ้ย
ของคุณผู้ชมนิดนึง
ใช่เพราะว่าคุณแม่หนูเนี่ยยังโทรมาไม่ทันเลยเชื่อป่ะ
จริงป่ะ
จริงๆ call center บอกว่าได้ค่ะแต่พี่ต้องรอคิวนะคะอุ้ย
โหสงสารคุณแม่จังเลยอ่ะ
มากมากอ่ะแม่บอกว่าต้องรอ
เดี๋ยวชูการแอบจิกไปให้คุณแม่ก่อนดีกว่า
ได้ค่ะนะเอาเป็นว่า
แต่ว่าคือตรงนี้ที่คนโทรมากันเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกหนึ่งคือมันมีทะเบียนอย.
ใช
เป็นยาสามัญประจำบ้านถูกต้องแล้วสองคือเป็นสมุนไพรล้วนๆใช่ค่ะไม่มีอย่างอื่นแปลกปลอมเป็นสมุนไพรล้วนๆสมุนไพรบางอย่างคือสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละหรือสิ่งที่เราเคยใช้กันมาบ้างแล้วแต่ว่าของเราเนี่ยใช้ในส่วนที่มันจำเป็นจริงๆ
่ ใช่ เป็นสมุนไพรจริงๆคุณผู้ชมค่ะ ใช่จริงๆนะ
คืออย่างบางอันเนี่ยนะคะสมมติว่าเป็นต้นอะไรสักต้นอ่ะสมมติเป็นฟ้าทะลายโจรสมมตินะสมมตินะ
ฟ้าทะลายโจร
สมมติบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าใช้แบบทั้งต้นเลย
โอ้แต่ว่านี่เราใช้แบบ
แล้วก็แบบว่าเอาไปใส่ อันนี้เนี่ยเราส่วนที่จำเป็นจริงๆสมมติว่าเราต้องการรากเขาเราก็จะเอาเฉพาะราก
เฉพาะรากใช
จ่ริงๆคือทุกอย่างเนี่ยเป็นส่วนที่คัดมาแล้วอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นสมุนไพรที่แบบสุดยอดในเรื่องของการลดน้ำหนักโดยเฉพาะกรดน้ำเต้า
ใช่ โอ้แน่นอนอ่ะพี่ยุ้ยพูดถึงโกดน้ำเต้านะคะโกดน้ำเต้าเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
โกฐน้ำเต้า ถือว่าเป็นสมุนไพรที่สำคัญที่สุดของประเทศจีนอันดับต้นๆ และยังเป็นส่วนผสมในตำรับยาต่างๆในหลายประเทศ โกฐน้ำเต้าเป็นสมุนไพรระบายที่ดี ช่วยสมานลำไส้ ขับของเสียที่ตกค้างภายในกระเพาะอาหาร และใช้ลดน้ำหนักได้อย่างเห็นผลระดับโลก จนได้รับการบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊ก
โอ้โหเห็นไหมพี่ยุ้ยโกดน้ำเต้า
สุดยอดจริงๆนะคือถึงขั้นลงกินเนสบุ๊กเลยว่าเป็นแบบ
ใช่
สมุนไพรที่ช่วยลดน้ำหนักได้ดีที่สุด
ใช่ใช่เอ้ยอีกอันหนึ่งอะไรนะพี่ยุ้ย
ของจีน มันจะมีในตัวก่อนอาหารมีตัวหนึ่งที่แบบว่าจริงๆเราได้ยินกันเยอะมากแล้วแต่ไม่ค่อยมีคนรู้ว่ามันช่วยในการลดน้ำหนักได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือลูกยอ
ลูกยอเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกยอ เป็นสมุนไพรยาอายุวัฒนะของสังคมไทย ช่วยบำรุงธาตุไฟ อันเป็นปัจจัยแรกที่ทำให้ร่างกายเป็นปกติ ไม่เสียสมดุล ช่วยในการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน และการไหลเวียนต่างๆภายในร่างกาย ทำให้ร่างกายผายผอมลง ไม่โยโย่ หุ่นจึงสวยเพียวได้อย่างรวดเร็ว
ลูกยอพี่หนูเคยได้ยินมาตั้งนานแล้วไม่น่าเชื่อ
สรรพคุณเขาเยอะมากค่ะ แต่ว่าสิ่งที่อยู่ใน Sileeny by yui เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือทุกอย่างที่เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆ แล้วก็เอามารวมกันแล้วลงตัวที่สุดช่วยในเรื่องของการเผาผลาญได้ดีที่สุด
เผาผลาญ
ระบายแล้วก็ทำให้น้ำหนักเราลงได้อย่างดี้
โอ นะคือบอกว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่เพียงแต่ผู้หญิงนะผู้ชายก็ทานได้ยิ่งแบบว่าตำรวจอะอ้วนๆอะอย่างเงี้ยพี่เอล40ทานได้ป่ะผู้ชายทานได้ด้วยป่ะ
ค่ะ มีลูกค้าที่เป็นผู้ชายเยอะมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่ออยู่ก็ทาน
ค่ะ
คือสูตรเนี้ยคือแบบจริงๆเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นคนแนะนำมา คือรู้จักเกาะอะไรเงี้ยแล้วก็คือมาบอกต่อกับยุ้ยอีกทีนึง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชายก็ทานได้แน่นอนไม่มีปัญหา
ใช
แล้วก็สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
่
คนที่แบบผลิตเนี่ยเป็นคนที่ลองด้วยตัวเองนะ
โอ้จริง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 ค่ะ
ลองด้วยตัวเองค่ะตอนแรกน้ำหนักเขาแบบเป็นร้อยเลยอะร้อยกว่านะ แต่แบบว่า ทานตัวเนี้ย
มีเดี๋ยวมีรูป insert ให้ใช่ไหมคะมี before after ให้หน่อยเนาะเพราะว่า
ทานตัว นี้ จนเหลือแบบตัวนิดเดียว
โอ้เหลือตัวนิดเดียวไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมคะใครที่บอกว่าสามีเนี่ยบอกว่าทิ้งไปนะอาจจะบอกว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดแล้วก็บอกว่าคือไม่ยุบเลยนะสามารถทาน
ค่ะ
Sileeny ได้เนาะแล้วคุณจะได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงค่ะสามีแอบกลับมานี่ไม่รู้ด้วยนะ
ใช่แล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะ ดูแลตัวเองเนี่ยนะคะมันต้องอยู่ที่หาอะไรที่เหมาะกับตัวเอง
จริง
แล้วคืออันนี้แหละยุว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีตัวเลือกหนึ่งเนื่องจากว่ามันปลอดภัยแล้วเห็นผลจริงอืม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเนี่ยปล่อยให้อ้วนโรคต่างๆก็จะตามมานะพี่ยุ้ยเหลือสามสายสุดท้าย3 สายสุดท้ายจริงๆรีบโทรมาคุณผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ ฮะ สามสายสุด แล้วเราจะให้ต่ออีกไหมเอาสามสายนี้ให้หมดก่อน
3 สายนี้เอาแค่ 3 สายนี้
รีบโทรเข้ามานะคะ
ใช่นะโทรเข้ามาได้เลยค่ะข้างล่างนะคะคุณผู้ชมขาห้ามพลาดเป็นอันขาดค่ะถ้าเกิดว่าหมดจาก3สายนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมต้องซื้อ6กล่อง 2,100 บาทแต่เฉพาะค่ะเอาเหลือ2สายสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมรีบโทรมาแล้วกันนะ2สายสุดท้ายนี้ค่ะนะคะ6กล่องนั้น 1,750 บาทคุณผู้ชมตอนนี้เลยโทรตอนนี้เลยนะคะมาล้างป่าช้าในท้องคุณออกมาดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะจะโทรตอนอื่นไม่ได้แล้วนะคะต้องโทรตอนนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็โทรหลังจากนี้ไม่มั่นใจว่าจะมีของให้ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าของเราหมดเร็วมากจริงๆนะคะ
ไม่ได้แล้ว ใช่ ใช่นะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมขาถ้าเกิดว่าเกินจาก20 สายตรงนี้ไปต่อรอง call center เองค่ะแต่ว่าที่อยากจะฝากไว้นะคะคุณผู้ชมคะนอกจากทานแล้วสุขภาพดีเนี่ยคือรับรองว่าหุ่นของคุณเนี่ยจะบอกว่า slender อย่างพี่ยุ้ยเนี่ยคือบอกว่าลดลงมาเยอะเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยยุ้ยมีตัวช่วยเยอะเหมือนกันนะก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยคือก่อนที่ยุ้ยจะมาเจอตัวนี้เนี่ยยุ้ยก็จะใช้วิธีอื่นเนื่องจากว่าตอนที่ยุ้ยให้นมลูกเนี่ยยุ้ยก็จะแบบอาจจะแบบเป็นวิธีอื่นไปอะไรเงี้ยแต่พอแบบหลังจากที่ให้นมลูกเสร็จแล้วอะไรเงี้ยนะคะยุ้ยก็จะแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
มาเริ่มแบบทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองแล้วพอ้ได้แบบได้ลองได้เจอตัวคนที่ทำได้เห็นเขาแล้วรู้สึกว่า
โอ
เฮ้ยแบบเขาแบบทำจนได้ผลขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่า
ลองดู
โอเคก่อนที่จะทำทุกอย่างเราต้องลองด้วยตัวเองถูกไหมแล้วพอลองด้วยตัวเองปุ๊บมันชัดเจนมากอ่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ
มันชัดเจนมากคือแบบอย่างที่บอกว่าพอยุ้ยกินเข้าไปปุ๊บมันรู้สึกได้เลยไม่ต้องรอกี่วันเลยเพราะยุ้ยรู้เลยว่าวันนั้นยุ้ยไม่อยากกินอะไรนั่นมันคือเรื่องจริงมันทำให้แบบเราห้ามปากตัวเองได้คือเหมือนสมองสั่งการให้เราแบบ
ใช่ ค่ะ อิพอแล้วโอ้
อิ่มหรือว่าพอแล้วอันนี้เด็ดมากและที่สำคัญวันแรกเนี่ยรู้สึกตัวเบาไปเลยเนื่องจากว่า
อุ๊ย
ถ่ายของเสียออกไปหมดเลย
ถ่ายออกมาเลยอุ๊ยอย่างนี้แสดงว่าพี่ยุ้ยถ้าเกิดพี่ยุ้ยแบบไม่ค่อยทานเนี่ยกระเพาะมันก็เล็กลงมาสิ
แน่นอนค่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่มันแน่นอนอยู่แล้วคือช่วงไหนที่เรากินเยอะๆกินเยอะๆทุกวันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทำไมเรายังกินเยอะต่อไปเรื่อยๆเนื่องจากว่ากระเพาะเราแบบมันขยายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบว่าเราเริ่มแบบที่จะกินแค่พออิ่มเนี่ยมันกระเพาะเราก็จะแบบอยู่แค่นั้นอ่ะ
ใช่ไหม มันขยายใช่ ใช่วิตายแล้วคุณผู้ชมขาแอบมองค่ะนะคะ call center บอกขออีก5สายขออีก5สายขอ5สายแล้วกันนะ5สายนะพี่5สายนะโอเค5สาย5 สายนะพี่
อ่ะ สุกัดให้เองเลย
อ่ะให้5 สายสุดท้ายแล้วกันคุณผู้ชมรีบโทรมาตอนนี้เลยค่ะ6กล่องนะคะจากราคาปกติ
สุกัสให้เองเลย
2,100 บาทคุณผู้ชมค่ะกล่องละ350 บาทค่ะมาเปรียบเทียบกับการลดความอ้วนตามสถาบันนะคะอันนี้เห็นผลชัดเจนแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้เหลือ4สายแล้ว4สายสุดท้าย 1,750 บาทรีบโทรมาเลยวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะขอบคุณพี่ยุ้ยค่ะ
หมดแล้วเหรอ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาพบกับน้องสุกัสได้ใหม่นะคะแล้วก็พบกับพี่ยุ้ยได้ใหม่ค่ะนะคะในครั้งหน้าค่ะกับรายการรู้ทันป้องกันโรคค่ะวันนี้น้องสุกัสแสนสนรักได้อย่างเดียวเคียงไม่ได้สุภาพเรียบร้อยพูดน้อยไม่เคยวีนค่ะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ หมดแล้วเหลือสายสุดท้ายยุ้ย
อ้าว